สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของ kayna นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Takeover กันนะครับ โดยในวันนี้เราจะอยู่ในด่านที่ หก ของ chapter ของฝั่งมนุษย์กันนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะครับ หลังๆเริ่มเล่นยากแล้วนะจากใจเลย ไม่มีเครื่องยิงหิน เอ่อ step แรก คนกับตังแค่นั้นแหละ แล้วก็ยึด มันจะง่ายขนาดนั้นเลยวะ ส่วนตัวคิดว่าไหวนะ ธนูอย่างตึงเลย เดี๋ยวพอเข้าได้อะเดี๋ยวต้องเอาตังมาอัพเสามานะมานา เพราะว่าตอนนี้มานาหมด แล้วก็ตอนเนี้ยเอาทหารมาชาร์จตรงนี้ก่อน ยังซ่อมไม่เสร็จนี่หว่ายีพลาด แต่ช่างมันเอาตังเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพอเข้าไปอ่ะมันจะได้คน เสาฮิว แล้วก็เข้านี้ เอออัปเกรด แล้วก็เดี๋ยวเข้านี้ก่อน เข้ามาซ่อมตรงนี้ก่อน อยากให้มันอัปเกรด อัปเกรดไอ้พวกนี้ได้มากเลย มันจะได้ขี้โกง ตอนนี้ได้เสาแล้ว เออมันจะได้ทหารสามคน เดี๋ยวเราเอาเท่าชัวร์ก็คือเป็นธนู เดี๋ยวเราจะรอกันตรงนี้ ตอนนี้ก็คือแบบถ้าเอาเล่นดีๆก็คือยึดได้ละ ตอนนี้เดี๋ยวมันมันสร้างประชาประชากรเพิ่ม แล้วเราจะเหลี่ยมเราจะมายึดเมืองใหญ่เลย แล้วเราก็เหลี่ยมไง เพราะตอนนี้ก็คือรอรอโทเทมอย่างเดียว ตอนนี้ถ้าอัพอะก็คือมันจะเป็น unique แล้ว ทหารม้าโกงแค่ไหนแต่ถ้าแต่ถ้าสามหนึ่งก็ไม่ถือว่าลุมนะครับ เนี่ยทานแล้ว summon ช้าเกิน เราแบบรีบแบบก็คือแบบมายัดตรงนี้เลย เพราะว่ายิ่งปล่อยยื้อไว้นานๆนะมันยิ่งเล่นยาก โชคดีนะที่เราจำนวนทหารเยอะกว่า เพราะว่าเขามาถึงสามเมืองเลย อีสู้ เนี่ย ตึง เป็นไง ไม่ธรรมดา จบก่อนสี่นาทีซะด้วย ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ kayna ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย